สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเปิดกันด้วยมุมถ่ายรูปใหม่ของร้านกาแฟ How to Plant ของเรานั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะลูกค้าก็กลับไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยมีลูกค้ามากันเยอะมากเลยค่ะ แทบไม่ได้หยุดเลยนะคะ เพิ่งได้ว่างนั่งพักค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือดอกสีเหลืองนี้ชื่อดอก บานบุรีนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็นำมาทำเป็นซุ้ม เอาไม้มาทำเป็นซุ้มไว้นั่งถ่ายรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาตรวจเช็คต้นไม้ในสวนนะคะ เราต้องคอยเดินดูตลอดค่ะ ว่ามีต้นไหนแบบว่าขาดน้ำหรือว่าขาดแสงนะคะ หรือว่าต้นไหนเนี่ยต้องเปลี่ยนกระถางแล้ว หรือว่าดินยุบนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อ๋อมี อันนี้ก็มีแบบเราต้องมาตัดใบทิ้งนะคะ ใบเขาน่าจะไหม้แดดค่ะ เพราะว่าเขาเป็นยางอินเดียด่างขาว นี่นะคะ ยางอินเดียด่างขาวเนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นด่างขาวนะคะ ตรงที่เป็นสีขาวเนี่ยเขาจะไม่มีคลอโรฟิลไว้สังเคราะห์แสงค่ะ ทำให้ถ้าโดนแดดมากๆเนี่ย เขาก็จะมีอาการใบไหม้ได้นะคะ ดูสิคะ เดี๋ยวใบนี้เราต้องเด็ดออกเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราต้องเด็ดออกนะคะดู แล้วดูตรงนี้นะคะ เขากำลังแตกเลยค่ะ กำลังแตก ใบใหม่และแตกก้านใหม่นะคะ เราต้องคอยมาเด็ดออกไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเห็นแบบใบไหม้แบบนี้ แล้วตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการตอนนะคะ ตรงนี้ค่ะ แต่ยังไม่ได้ตอนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆกันต่อค่ะ แล้วยางก็เต็มเลยค่ะ ต่อไปต้นนี้นะคะ มะกอกค่ะ หรือว่าโอลีนนะคะ มะกอกฝรั่งของเรา ที่เราได้ทำการตอนจากต้นใหญ่นะคะ เราจะเลี้ยงให้เป็นพุ่มเล็กๆแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ แล้วก็สามารถขายได้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็น อันนี้นะคะก็คือส้มจี๊ดค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ ส้มจี๊ดถ้าเขาว่า ปลูกไว้แล้วเนี่ย ถ้าเขาออกลูกเยอะเนี่ยก็จะค้าขายร่ำรวยนะคะ
อืม
ดูสิคะ ลูกเล็กๆเขาเริ่มออกกันอีกแล้วค่ะ ออกเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ
แสดงว่า
แสดงว่าร้านเราจะต้องขายดีแล้วก็จะต้องร่ำรวยแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้นะจัง ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์นะคะ นี่เจอแบบว่าพวกวัชพืชก็เด็ดทิ้งนะคะ เราต้องเดินตรวจสวนของเราทุกวันเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศค่ะ มีซานาดูกวักใบโพนะคะ และนี่ค่ะเจ้ามอนสเตอร่าต้นใหญ่นะคะ มอนสเตอร่าใจแอน เขามีลูกแล้วนะคะ มีฝักหลายฝักเลยค่ะ เรารอให้เขาออกฝักเนี่ย พอออกฝักแล้วกว่าจะเก็บฝักเขาได้เนี่ยต้อง รอให้สุกจนถึงปีหนึ่งเลยนะคะ ก็คือสมมติว่าออกฝักปีนี้ กว่าฝักจะสุกเนี่ยก็คือปีหน้าเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ฝักเขาเนี่ยสุกแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ฝักเขาออกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ฝักสุกแล้วแล้วเขาก็ร่วงลงมานะคะ นั่นไงนั่นไงนี่ไงคะที่ร่วงลงมานะ ก็สามารถเก็บมารับประทานได้หรือว่าจะเอานำไปขยายพันธุ์ก็ได้ค่ะ แล้วนำเมล็ดไปขยายพันธุ์นะคะ หรือว่าจะทานก็จะรสชาติคล้ายๆน้อยหน่าค่ะ แต่ถ้าทานเยอะเกินไปจะทำให้เกิดอาการคันคอได้ค่ะ มอนสเตอร่าต้นนี้เราก็ปลูกมาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะพอต้นใหญ่มากตอนเราปลูกแรกๆคือต้นน้อยมากค่ะ ต้นนิดเดียวเองจนตอนนี้เขาสูงถึงนู่นแล้วค่ะ แล้วก็ทางด้านนู้นนะคะ ก็มีอีกต้นหนึ่งค่ะ จะเป็นต้นเล็กนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูมุมถ่ายรูปใหม่อีก2มุมนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่เลย นี่ก็คือชิงช้านะคะ เราสั่งทำมานะคะ ไว้นั่งรับลมเย็นสบายค่ะ แบบว่าแข็งแรงนะคะ แบบว่าเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ทางหน้านู้นนะคะ เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ นี่ก็คือเปลนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เอาไว้นั่งชิลๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะนอนเล่นก็ได้ค่ะ เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งที่สวยมากๆนะคะ แล้วเปลนี้ก็เป็นแบบว่างานถักมือนะคะ เป็นกลุ่มแม่บ้าน เป็นงานถักมือของกลุ่มแม่บ้านค่ะ สวยมากๆนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เราพามาเดินตรวจสวนนะคะสำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย